ก็หยุดคิดก่อนหยุดคิดก่อนว่าทำไมท้อแท้ หยุดคิดก่อนว่า เราอ่อนแอไปหรือเปล่า หยุดคิดก่อนว่า เราย่อหย่อนไปหรือเปล่า แล้วก็คิดถึง หน้าที่ ความรับผิดชอบของเราที่ต้องทำ นึกถึง คุณบิดามารดา คุณ ของ บรรพบุรุษ ที่สำคัญคือนึกถึงหน้าที่ที่ต้องทำนั้นนึกถึงพวกเราเนี่ยแหละ ถ้าเผื่อ ท้อแท้มากก็ทำงานไม่ได้ถ้าท้อแท้มากก็หมดกำลัง แต่เรื่องท้อแท้เรื่องย่อหย่อนในใจก็เป็นของธรรมดาที่เรามี ความท้อแท้ความน้อยเนื้อต่ำใจเนี่ยเป็นเรียกว่า ก็ไล่มันออกไป เพราะมันเป็นของธรรมดา ก็เอาความฮึกเหิมในทางที่ถูกเอาความ คิดที่ ดีมาเช่นว่า เรา เช็คสต็อกว่ามีอะไรดีๆอยู่ในใจเราบ้าง เรามีอะไรที่ มี อะไรดีๆอยู่ในตัวเราบ้าง เรามีหน้าที่อะไรบ้าง แล้วความสุขที่เราเคยมีมันมีอะไรบ้างก็มา หักล้างความท้อแท้เรื่องท้อแท้เป็นของธรรมดาเห็นมันเป็นเรื่องที่มัน ถ้าไปยกตัวขึ้นมาสูงๆไอ้ความท้อแท้มันก็แพ้ไปเองแต่จะบอกว่าไม่มีความท้อแท้ไม่มีความ เสียใจก็ทุกคนก็มี คิดว่าทุกคนก็มีเหมือนกันแต่เราก็จะต้อง เอาชนะด้วยอุดมการณ์ที่ถูกต้อง